ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการ ทำตัวค้ำนะครับ ต้นไม้ นะตัวค้ำยันต้นไม้นะครับ จากโครงหลังคาที่เราได้ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะซึ่งการค้ำยันต้นไม้นะครับ นะถ้าเรามีไม้แบบนี้ไว้นะครับ มันจะทำให้ความสวยงามของภูมิทัศน์นะครับ หรือว่าบริเวณ รอบต้นไม้เนี่ยมันจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยต้องทำตัวเหล็กแล้วก็เกลียวยึด นะครับ ต้นไม้ไว้นะครับนะส่วนหนึ่งก็จะช่วย ในเรื่องของโครงหลังคาด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องสั่นคลอนมากนะครับ ผมก็จะช่วยในการค้ำจุนกันนะครับผม นะ ครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยใส่เข้าไป นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับผม ไป โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ เราทำการวัดนะครับต้นนี้นะครับที่เราจะทำการยึดนะครับผมเราทำการวัด ด้านนี้นะครับ ก็จะมีความยาวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ความยาวประมาณเราตัดไว้ที่2 เมตรนะครับ ตรงช่อง นะครับ แล้วก็จะมี ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กก็จะวิ่งประกบข้าง แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการ เจาะรูนะครับ ส่วนรูเกลียวที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นเกลียว6 หุน นะครับผมเกลียวสตัน6 หุน นะ ก็จะมี เกลียวสตันแล้วก็น็อตตัวเมียเนี่ย นะครับเกลียวสตันแล้วก็น็อตตัวเมียนะครับ ส่วนแกนขันนะครับ เราก็ใช้เป็นเกลียวสตันเหมือนกันนะครับที่ตัดออกมาแล้วก็เชื่อมทำการเชื่อมนะครับผมแล้วก็ขัน นะครับผม แค่นี้เองนะครับง่ายๆ ส่วนการแต้ม เกลียวนะครับแล้วก็ ขันทั้งสองด้านก่อนนะครับช่างแต้ม จวด อันนี้ใช้อะไรเจาะครับเนี่ย
รถเชื่อมครับผม
อ๋อลวดเชื่อม สว่านไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สว่าน ไซส์ใหญ่ก็หายากนิดนึงนะครับไซส์นี้ ไซส์6 หุนเนี่ยก็ประมาณ18 มิล19 มิล นะครับดอกสว่านใช้ ก็สำหรับใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นลวดเชื่อมเจาะก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่างแต้มจะเจาะให้ดูนะครับว่าลวดเชื่อมเนี่ยมันเจาะยังไง อันนี้ใส่ ตัวเมียทั้งสองด้านใช่ไหม ใช่ป่ะ
บอกเขาเนี่ยว่าไอ้ หัวน็อตไอ้มัน
อ๋อให้ เหลี่ยมเกลียวมันตรงกันให้เหลี่ยมเกลียวมันตรงกันแบบนี้ใช่ไหม ไม่ต้องแน่นมากรวมๆนิดนึงใช่ไหม
ครับ
ให้เหลี่ยมเกลียวมันตรงกันแบบนี้แล้วก็แต้ม นอกใน เนาะโอเคจัด อันนี้เราใช้ไฟเท่าไหร่
ไปอยู่ประมาณ120นะครับผม
เวลาแต้มก็ประมาณ120นะ แล้วแต่ตู้นะครับผม
ครับผม
แล้วแต่ตู้นะครับเพราะว่ากระแสไฟของแต่ละตู้เนี่ย นะครับความเสถียรไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ทำการแต้มไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็พลิก นะครับอีกด้านหนึ่ง นะ แล้วก็แต้ม เสร็จแล้วก็ พลิกคว่ำนะครับด้านใน นะครับผม โอเคนะครับทีนี้พอเชื่อม พอเชื่อมเกลียวตัวเมียเสร็จทีนี้เราก็จะมาทำการ นะครับ
ใส่ด้าม
ใส่แกนขันนะครับผม เรียกว่าแกนขันแล้วกันเอาหันไปด้านนู้นดีกว่าถ้าแกนยาวก็หาตัวขันยาวๆหน่อยนะครับผม เพื่อความ ให้ได้ฉาก แล้วครับผม เดี๋ยวช่างแต้ม จัดให้นะครับผม เราก็ทำการ เชื่อมเลยนะครับผม โอเค เอาตัวนี้สอดแล้วก็หมุน ยกขึ้นนิดนึง สอดแล้วก็หมุนครับผม สวยงาม ทีนี้ก็ทำการเชื่อมอีกด้านหนึ่งครับผม ก็จะเป็นแกนนะครับแกนตัวทีนะครับผม ง่ายๆนะครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้ โอเค นะครับส่วนพอเราเชื่อม แกนตัวขันเสร็จนะครับแล้วก็มาเชื่อมแป้นนะครับแป้นนะครับจะให้ดีนะครับจะให้เกิดความแม่นยำนะครับก็ให้ทำการขีด นะครับเส้นผ่าหาเพื่อที่จะหาเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับนะหาจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ผ่าสักสองด้านนะครับนะ เวลาเชื่อมก็ให้อยู่ตรงกึ่งกลางนี่พอดีกากบาทเลยนะครับผม นะครับเวลาเชื่อมก็ให้มันแนบสนิทแบบนี้ เอาแล้วครับผม จวดแล้วครับ แต้มก่อนนะครับอย่าเพิ่งลาก แล้วก็หมุนครับผมหมุนแกน หมุนแกนนะครับพลิกอีกด้านหนึ่ง สวยงามนะครับ
ทำการหมุนนะครับเพื่อนๆ
สวยงาม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ยกไปแล้วก็เชื่อมนะครับผม นะครับพอเรา เอาขึ้นมา เชื่อมเสร็จนะครับก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราก็จะ มีเกลียวขัน ต้นไม้ไว้นะครับ แล้วเราก็จะใช้นะครับไม้นะครับในการรอง นะพอไม้ต้นไม้มันโตขึ้นนะครับเราก็ขันเกลียวถอยออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ สวยงามสวยงามพอก่อนพอก่อน เนี่ยโอ้พอเอาไอ้ไม้ค้ำออกแล้วก็แจ่มเลยนะ สวยเลย ด้านนู้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสองต้นนู้นก็เสร็จแล้วนะครับผม สวยงามนะครับ ถ้าไม่มีไม้ค้ำก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ นะ ไม้ค้ำก็จะไม่เกะกะนะครับเวลาเราออกแล้วนะครับแล้วเราก็ เอาตัวนี้ขันนะครับผม เสียหนูกำลังขันนะครับเนี่ย ครับ หลังคาก็พยุงต้นไม้นะครับต้นไม้ก็พยุงหลังคานะครับ ช่วยกันนะครับผม สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด ติดตามนะครับกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ